สวัสดีครับพบกับบอลนกเขาใหญ่นรศรี Channel แล้วนะครับผม วันนี้ก็ สิให้มาเบิ่งนกใหม่หัดต่อเนาะครับผม มีตัวนี้ก็เป็นนกสองกกคู่อ่างเนาะครับผม บางเทียก็ คำหนึ่งสองคำสามคำบางเทียสี่คำครับผม แล้วแต่เสาแล้วแต่จังหวะคู่เนาะครับผม มันก็หนึ่งสองสามบางเทียก็ไปสี่แล้วครับ ก็ สิเอามาจดให้เบิ่งนะครับผมว่าสิเป็นจั่งใดเนาะตัวหนึ่งก็ ตัวที่มาจดก็เป็นนกกุกเดียวครับผมคู่ธรรมดาบ่อ่างเนาะครับผมตัวนั้นนะ ตัวนั้นบ่อ่างครับผม เสียงกลางๆซ้ำกันนะครับนกมันนี่ก็เสียงประมาณกลางๆพอดีนะครับผม บ่ไปทางใหญ่บ่ไปทางน้อยนะครับ อยู่ประมาณกลางๆครับผม สองตัวนะครับ ก็มีเทพพนมอีกตัวหนึ่งนะครับผมเพิ่ง เอามาใหม่ครับผม ตัวนั้นก็คู่อ่างคำสองคำครับผม ตัวเทพพนม ก็เสียง ก็บ่ไปฮอดกลางนะครับ ตัวนั้นครับผม ก็บ่เสียงน้อยก็บ่เสียงกลางนะครับผมพอดีๆแหล้วครับ ตัวนั้นก็ เป็นเทพพนม เพิ่งรับเข้ามาได้ประมาณ3 มื้อนี้แหล้วครับ เดี๋ยวตัวนั้นก็สิ ลงให้เบิ่งนะครับผมรอให้มันเชียงๆบ้านนะครับผม ให้มันขันอยู่บ้านดีๆคู่อยู่บ้านดีๆนะครับผมให้มันยกก้อนแบบว่าง่ายๆครับให้มันยกก้อนผมก็สิลงให้เบิ่งนะครับผม นกตัวนั้นก็อายุ ประมาณ2 ปีกว่าๆแล้วครับ ตามเจ้าของเขาเจ้าของเขาก็เอาต่อมือมากันนะครับผม ผมก็เลยไปขอต่อมือมาอีกครับผม เกี่ยวมาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วครับเจ้าของ คนที่ไปผมไปเอาต่อมือมานะครับ นกประมาณ2 ปีกว่าแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวมาจดให้เบิ่งนะครับว่าสิเป็นไง ครับผมติดตามชมครับ ครับผมโอ้นกสองกุกคู่อ่างครับผม ครับผมก็ไปเบิ่ง นี่ครับตัว สองกุกครับผม สองกุกคู่อ่างนะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ ตัวนี้สองกุกเต็มคู่อ่างครับผม ก็อ่าง สองสาม ตั้งแต่ก็ไปสี่คำนะครับผม ตั้งแต่ก็คำสองสามสี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับผม ตัวนี้ก็ เป็นกุกเดียวครับผม กุกเดียวครับผม คู่ธรรมดาครับ ตัวนี้ บ่มีอ่างครับ มีแต่เสียงซ้ำๆกันนะครับ ตัวนี้ก็เสียงกลางๆ กลางพอดีครับนี่เสียง บ่ไปทางใหญ่ทางน้อย เสียงก็ไล่ๆกันนะครับ กับตัวสองกุกเนาะครับ ตัวนี้เชื่องดีครับผม นกก็ ยังได้ถึงขวบแล้วครับนี่ แต่ว่าใกล้แล้วครับผม เหลืออีกประมาณเดือนนะครับ ถึงขวบแต่ว่าขึ้นจัดครับผม ทั้งขันทั้งคู่ครับ ปล่อยเสียงเต็มเลยครับ หาวดีครับตัวนี้ ก็ออกหัดต่อได้เลยครับ แต่ว่ายังได้เอาไปเนาะครับผม เพราะว่านกเพิ่งเอาเข้ามาพร้อม แล้วก็นกยังได้ถึงขวบดีพร้อมครับผม ได้ 11 เดือนครับ เดือนกันยานี่ก็สิน่าสิเป็นขวบหนึ่งพอดีแล้วครับ ขนดีอยู่ครับ งามอยู่ ถือว่าใช้ได้ครับ สำหรับตัวนี้ เชื่องดีถือไปไสก็บ่ดิ้นครับห้อยต้นไม้ขันเบิดมื้อครับ เพราะว่ามันก็เป็นเชิงนกใหม่หัดต่ออยู่ครับผม เป็นนกใหม่หัดต่ออยู่นะครับ ยังได้เกาประสบการณ์ครับผม แต่ว่าออกห้อยต้นไม้ขันดีสุดโตครับ สองกูก็เอาดีครับผม แต่ยังได้ออกเลยครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับผม ครับ สวัสดีครับ